สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับผมก็วันนี้เราจะมาแชร์ทีมนะครับผมลงตัวของจู่โจมมิติเลเวล5กันซึ่งเป็นทีมที่วันใช้นะครับผมถามว่า 100% ไหมจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันก็ไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะครับผมให้ทีมนี้จะอยู่ประมาณสัก 95% แล้วกันนะครับชัวร์มากนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้เหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นขนาดนั้นนะครับผมเป็น ID ที่ต้องมี rune แล้วก็ monster ประมาณนึงครับเพราะมันต้องอาศัย damage ที่หนักหน่วงมากๆสำหรับตัวของดันนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าผู้เล่นเริ่มต้นอยากจะลงผมแนะนำประมาณสัก B4 กำลังดีนะ B5 ยากมากนะครับผมอันนี้เรื่องจริงนะครับผม B5 ยากเลยนะครับผมใครที่จะลง B5 ผมแนะนำว่า จะต้องแบบเป็นผู้เล่นที่ ID โตประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับยากยากพอสมควรอยู่นะฮะเดี๋ยว wave แรกเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวแบบนี้เลยนะครับที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นกิฟฟอนแสงแวมไฟนะครับผมตัวของแมวลมอย่างเงี้ยแล้วก็วูฟมืดนะครับผมแล้วก็จินน้ำนะครับตำแหน่งจินน้ำจริงไม่ได้ซีเรียสมากนะผมตำแหน่งจินน้ำเนี่ยจะเป็นมอร์แกนธาตุน้ำแทนก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามอร์แกนน้ำหรือไอตัวแม่มดน้ำของมันเนี่ยมันเอาไปเล่นแก้ทางพวก RT Arena อย่างเงี้ยก็เลยแบบทำ rune เฉพาะไว้นะครับก็เลยเอามอร์แกนตัวของจินน้ำมาแทนนั่นเองครับจริงๆก็บอกก่อนว่ามันก็สามารถที่จะใช้ตัวของมอร์แกนแทนได้เหมือนกันนะครับผม wave 2ก็ไม่มีอะไรมาก wave 2ก็เป็น3นู original นะครับคาวตัวแสงแล้วก็จะเป็นแม่มดตัวของธาตุ มืดนะครับผมประมาณนั้นเราสามารถใช้แม่มดธาตุแสงได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมสำหรับ wave 3ก็ลำบากพอสมควรนะครับบอกก่อนเลยนะฮะ wave 3มันจะใช้เป็นอีฟีดมืดนะครับผมสไนไฟนะครับผมแล้วก็ ตัวของ DK ไฟนะครับวากาบอลแสงนั่นเองนะครับผมไอทีมนี้บอกก่อนว่ามันก็ไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะครับผมอันนี้คือย้ำเสมอนะว่าไม่ได้ 100% นะครับเพื่อนๆนะครับผมอันนี้ทีมนี้ก็ไม่ได้เร็วเวอร์จนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปด้วยนะผม ก็คือแบบกลางๆอ่ะกลางๆอ่ะ วากาบอลแสงเนี่ยสำคัญมากครับที่จะเอามาคอย save damage นั่นเองครับไม่งั้นเนี่ยตุยไม่รู้ตัวนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับผมวากาบอลแสงนี่สำคัญมากๆสำหรับด่านนี้นะผมไม่งั้นเนี่ยคือแบบโดนขี้แตกสลัดขาดไปข้างนึงนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับทีมเนี้ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าไอ wave 3เนี่ยนะครับผมเราจะต้อง damage แรงพอสมควรไม่งั้นเนี่ยคือโดนสวนทีนี่เจ็บนะครับผมบอกเลยว่าเจ็บสะเทือนมากๆนะผม โทเทมตำแหน่งของโทเทมเนี่ยเราเอาจะเอาเป็นฟรานก็ได้หรือจะเป็นลูลูก็ได้แต่ว่าเท่าที่ผมลองมาผมมองว่าฟรานดีสุดแล้วตัวของโทเทมธาตุลมดีสุดแล้วนะผมประมาณนั้นแล้วกันเนอะนี่ตีปื้ม ทีมนี้ชัวร์นะครับผมแต่ว่าค่อนข้างช้านะครับผมเดี๋ยวให้ดู rune ด้วยนะครับผมเสร็จนี้เสร็จปั๊บผมจะให้ดู rune แล้วกันนะครับว่าแต่ละตัวผมใส่ rune ยังไงบ้างนะครับแล้วก็การเล่นเป็นยังไงนะผมประมาณนี้แล้วกันเนอะจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณสัก2รอบ3รอบก็น่าจะพอแล้วแหละนะครับรอบแรกก็ดู turn order ของมันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็จะเปิด rune ให้ดูนะครับผมเดี๋ยวพูดถึงความสำคัญของดันนี้ด้วยว่าเอ้ยทำไมคนถึงมาโฟกัสลงดันนี้เยอะจังเลยนะครับผมแล้วก็ทำไมถึง WAN KUNG ถึงมาลงดันนี้นะครับผมเดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัวของ ดันเนี่ยผมเรียกว่าดันนรกนะครับมันยากมากไอ้ดันหอยหลอดเนี่ยคือดันเนี่ยจริงๆอ่ะมันจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เพื่อนๆสำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับผมมันจะอยู่ในตัวของหลุมมิติเลยนะครับผมทีเนี้ยไอ้หลุมมิติเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด5ด่านด้วยกันนะครับผมดันเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยมันจะเป็นการแบบครอบเหมือนกับ random เกิด random เกิดในที่นี้คือสมมติว่ามันจะเกิดอันหนึ่งก็ได้เกิดอัน2อัน3ก็ได้แล้วแต่ของมันนะครับผมพอมันเกิดมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเกิดนะแล้วทีเนี้ยพอมันเกิดเสร็จปั๊บเนี่ยเราต้องมาดูว่าสิ่งที่ drop เนี่ยในแต่ละรอบมีอะไรบ้างอย่างรอบเนี้ยนะครับผมสิ่งที่ drop มันจะอ้างอิงมาจากตัวของ rune ที่เราฟาร์มตรงนี้แหละนะครับเพื่อนๆนี่ rune ที่เราฟาร์มอะไรพวกเนี้ยนะครับผมมันจะอ้างอิงมาจากตรงนี้นะครับผมไอ้ rune ที่เราฟาร์มตรงนี้เห็นไหมมันจะอ้างอิงมาจากตรงนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราบางคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่ทำไมในแต่ละเดือนไอ้ตัวสิ่งที่ drop มันไม่เหมือนกันคือมันอ้างอิงมาจากตรงนี้นะผมแล้วก็ถ้าคุณอยากจะฟาร์ม rune หรืออยากจะฟาร์มตัวของหินเสริมเนี่ยคุณสามารถที่จะมาฟาร์มตัวนี้ก็ได้เหมือนกันไอ้ตัวของปราสาทนะครับผมไอ้ตรงนี้นะครับผมหรือเขาเรียกเป็นบอสแต่ละด่านสามารถมาฟาร์มได้แต่ทีนี้ถ้าเรามาฟาร์มตัวของจู่โจมมิติเนี่ยครับผมมันจะได้ตัวแค่หินเสริมกับหินรีมันจะไม่ได้ rune นะครับผมซึ่งบางคนก็อาจจะแบบโฟกัสแค่ตัวของหินรีกับหินเสริมนะครับไม่ได้โฟกัส rune นะครับผมดูสิ่งที่ drop กันเห็นไหมมันจะได้ตัวของหินรีหินเสริมเฉยๆนะครับอัญมณีกับตัวหินลับนั่นแหละที่เราเรียกกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวของบอสเนี่ยมันได้หมดเลย rune ด้วยนะครับผมอัญมณีด้วยแล้วก็ตัวของ หินเสริมด้วยนั่นเองครับผมประมาณนั้นละกันหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับผมประมาณนั้นละกันนะฮะทีเนี้ยเดี๋ยวให้ดู rune กันนะครับว่า rune เป็นจังไหนแน่นะครับผม rune ก็ อย่างจินน้ำเนี่ยจินน้ำแน่นอนครับผมเรียง turn order ตามนี้เลยจินน้ำต้องไวสุดนะครับจินน้ำเป็นตัวเร่งนะครับสร้างโล่ได้สร้าง buff ดาบได้นะผมค่อนข้างเก่งนะครับวูฟมืดเนี่ยเอาเป็นตัวเกาะแตกนะวูฟมืดเนี่ยผมทำ speed เยอะหน่อยแล้วก็ใช้เป็นตัวเกาะแตกนะครับผมแล้วก็แมวลมเป็นตัวทำ damage ครับทำ damage แรงตามค่า buff แดงเนาะกิฟฟอนครับกิฟฟอนก็เอามาตี healing เอามาตีทำ damage นั่นเองนะครับผมแวมไฟเอามาตีเร่งเกจนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับทำ damage เร่งเกจได้ด้วยแล้วก็ทีมกลางนะครับผมทีมกลางก็จะเป็นคาวเกิลแสงออกตัวแรกครับเป็นตัวเกาะแตกนะแล้วก็จะเป็นตัวของแม่มดมืดแม่มดมืดเนี่ยเอามา CC นะครับผมมาแล้วก็จะเป็นพวกอินุนะอินุไฟอินุมืดนะครับผมที่คอยเอามาเล่นแบบเอามาเล่นตบ monster นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรียง turn order กัน จริงๆตำแหน่งนุเนี่ยไม่ได้แบบ fix นะครับว่านุตัวไหนจะออกก่อนออกหลังนะไม่ได้ fix นะครับฟรีสไตล์มากๆต่อมาครับผมก็คือทีมที่3เนี่ยผมก็จะเป็นตัวของอีฟีดมืดอีฟีดมืดเนี่ยผมทำเป็น damage นะครับผมเพราะว่าอยากให้มันมี damage ได้ด้วยนะครับผมตัวของสไนเนี่ยมันมี 2 ตัวนะครับเอามาเล่นฟิกวอลทั้ง2ตัวเลยก็จะเป็น rune ที่แบบExtra Turn แล้วก็ Destroy แต่ว่าจริงๆเราสามารถใส่เป็น rune อื่นได้นะครับผมแต่ว่าแนะนำให้ยืนพื้นที่ Extra Turn มากกว่านะครับผมต่อมา DK ไฟ DK ไฟเนี่ยตำแหน่งเนี้ยสามารถที่จะเอา monster ที่ตี ทะลุในเรื่องของพวก buff แบบ buff ต่างๆ ได้อย่างพวก Phantom เนี่ยก็สามารถ เอามาเล่นได้ครับเพราะ Phantom มันตีทะลุในเรื่องของ buff ฟ้าใช่ไหมอย่างพวกอมตะเนี่ยมันตีทะลุไปอย่างเงี้ย ตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ monster ที่เป็นการตีทะลุในเรื่องของ buff ไปแต่ว่าถ้ามี DK ไฟก็แนะนำเลยดีกว่าครับเพราะว่ามันตายยากนะครับผมแล้วก็บวกกับมันตีแรงด้วยนั่นเองนะครับผมต่อมาครับวากบอลแสงนะครับวากบอลแสงเนี่ยเราเอามาใช้ใน content แบบ BJ นั่นแหละนะครับใส่ rune แบบไฟนะครับผมเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็วิวนะฮะแล้วก็จะเป็นน้องเข้มเข้มผมใส่เป็น Extra Turn แล้วก็วิวนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนอนะครับผมครับที่สำคัญนะครับพยายามทำให้ทุกตัว skill เต็มหมดนะครับเพราะว่า turn order มันจะไม่เพี้ยนนะครับผม turn order จะไม่ใช่ไม่เพี้ยนสิ cooldown มันจะไวนะผมแล้วก็จะรีด damage ได้ค่อนข้างดีกว่านั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็ไม่ต้องตกใจว่าทำไม skill 2ของกิฟฟอนธาตุแสงเนี่ยทำไมมันเบาจังเลยมันไม่เหมือนตัวของข้างนอกเลยต้องบอกก่อนว่าไอ้บอสพวกนี้นะครับผม monster ที่ตีแรงตามค่าเลือดศัตรูเนี่ยมันจะไม่ได้มีผลมากนะครับผมอย่างตัวอเมซอนแสงเนี่ยหรือแบบพวกกิฟฟอนแสงเนี่ยเวลาที่มาตีพวกนี้นะครับบอกได้คำเดียวว่ามันตีไม่ค่อยเข้าหรอกครับผมมันจะตีเข้าแบบโดย basic ของมันนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนอะเพราะว่า monster พวกนี้มันเลือดมันเยอะนะครับผมถ้าตีแรงตามค่าเลือดมันจะโกงเกินไปมันจะตีทีแบบเป็นข้อนะทุกคนมันจะโกงเกินนะผมเขาก็เลยแบบใช้ monster พวกนี้มันไม่ได้ตีแรงตามค่าเลือดขนาดนั้นนะครับผม ไม่งั้นก็โดนตีทีสะเทือนขี้แตกกันไปข้างนึงอ่ะพ่อหนุ่มเอ้ยจริง คนก็เลยเหมือนคล้ายๆกับว่าเอามาเล่นได้เอามา ทำ damage แจมได้อะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็ต่อมาจะเป็นนี้ทีมนี้สามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะเพื่อนๆยกเว้นแต่ว่าช่วง wave แรกอะ wave แรกเนี่ยไอ้เงื่อนไขตรงนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ wave แรกเนี่ยเงื่อนไขจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผมตามด่านของมันตัวอย่างเช่นด่านเนี้ยนะครับผมมันจะเปลี่ยนตรงที่ว่ามันจะต้องใช้ monster แต่ละธาตุต้องมี5ธาตุใช่ไหม แสงมืดนะครับผมแล้วก็3ธาตุหลักนะครับที่ต้องใช้อะไรประมาณนั้นเป็นต้นเนอร์แค่นั้นแหละนะครับ ดู DK จ้วงทีก็เจ็บเหมือนกันนะ นี่ วากบอลแสงสำคัญครับด่านนี้เพราะว่า damage ของบอสมันตีแรงโคตรๆนะครับตีทีคือแบบขี้แตกไปเลยพ่อหนุ่มเอ้ยจริงเดี๋ยวผมจะให้อันนี้รอบ2นะผมจะให้ดูสักประมาณ 2-3 รอบก็พอแล้วนะครับผมฮะแต่ก็อย่างที่พูดไปครับทีมนี้มันไม่ 100% นะครับผมไม่ 100% อยู่ที่ประมาณ 95% นะครับผม นี่โอ้โหดูดิขนาดมีวากบอลแสงรับ damage เนี่ยยังโดนขนาดนี้ครับผมเจ็บเหมือนกันนะเพื่อนๆเจ็บมากๆนะผม ชึบหักดาบไปสวยหนุ่ม อันนี้มันเป็นการตีเคาน์เตอร์นะผมปืบเรียบร้อยขี้แตกนะอันนี้เป็นรอบ2นะเพราะว่ามันให้ดูนานก็ไม่ได้ครับผมไอ้ด่านนี้มันจะเรียกไงดีคือมันนาน <laughs> ด่านนี้มันนานนะผมทุกคนลงทีเกือบ2นาทีอย่างเงี้ยมันนานเกินนะผม <coughs> ใครที่สนใจลงด่านนี้ผมก็เชียร์เหมือนกันนะเพราะว่าเรามาฟาร์มหาพวกหินเสริมหินรีกันนะครับผมทำให้ดีของเราโตขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม rune เนี่ยจริงๆเราได้จากตัวของไอ้พวก quest นั่นแหละนะครับ rune เราจะได้จาก quest ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดู rune เราจะได้จาก quest ตรงนี้นะผมลงมาตรงหลุมมิติมันจะเขียนคำว่าภารกิจใช่ไหมเราก็ต้องมาทำภารกิจนะครับผมใน1เดือนเนี่ยมันจะมีภารกิจให้เรานะครับผมซึ่งเราเคลียร์ครบเนี่ยมันก็จะมีแต้มมี point แล้วก็มีของรางวัลให้นะครับตัวอย่างเช่นของรางวัลที่ผมได้มาเดี๋ยวผมให้ดูกันนี่ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เต็มแล้วนะครับผมเต็มจริง เนี่ยมันก็จะมีตัวของ rune ให้ว่าเอ้ยเราต้องการ rune ไหนในแต่ละเดือนเราจะมีการมันจะมีแบบมีบอกนะครับผมแต่ rune ที่ผมอยากโอ้สัตว์ ว้าวอันนี้สวยจัดเลยอะ ผมไม่อยากได้วิวผมอยากได้ crit dam นะครับผมโอเคสวยมากขออนุญาตเพิ่มระดับบวก15ไปเลยหนุ่ม ดาบ ไม่แย่นะถือว่าแต่ว่า rune มันลงต่ำมากเลยนะทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถมาหลอมได้หลอมตรงเนี้ยนะครับมันจะใช้ไอ้ตัวของ rune ไอ้ม่วงๆตรงเนี้ยม่วงๆน้ำเงินม่วงๆชมพูชมพูอย่างเงี้ยเราสามารถมาหลอมได้นะผมว่าเอ้ยอันนี้เราไม่พอใจเราหลอมไปเลยก็ได้ครับผมแบบนี้เป็นต้นนะฮะ rune โบราณเนี่ยค่ามันสวยนะผม เฮ้ย16เสียดายจังมันลงค่าอื่นกากไปหน่อยนะผม22เฮ้ยสวยอยู่นะ มันด้วยความที่มันเป็น crit damage ด้วยครับเราต้องการแบบธีม damage นะผมเฮ้ยอันนี้สวยนะ ATK แบบบึ้มๆอยู่ แต่ต้องการ speed ด้วยอยากให้มันมี speed อยากให้มันมี damage ด้วยครับผมไอหินเนี้ยเก็บยากมากนะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยได้ไม่กี่อันเองนะผมเฮ้ยอันนี้สวยอยู่ อาทิตย์หนึ่งอะได้ไม่กี่ชิ้นเองนะผม1-2ชิ้นเองมั้งน้อยมากๆนะผมเก็บยากมากนะครับผมด้วยความที่ rune ชนิดนี้มันเป็น rune ที่โกงด้วยแหละเพื่อนๆเพราะว่าค่า stat ย่อของมันเนี่ยมันสูงนะครับผมอย่างพวก rune ตามแบบ rune เก่าๆอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ rune อันเนี้ยมันจะแบบ stat ประมาณนึงใช่ป่ะแต่ถ้าเป็น rune โบราณเนี่ยผมพูดเลยว่า stat มันจะสูงมากถ้าเราได้ค่าแบบ max max มาเนี่ยสามารถเปลี่ยน ID ได้เลยนะครับผมเก่งมันสูงขนาดนั้นเลยครับคนก็เลยแบบ วิ่งตามหา rune นี้เยอะมากวิ่งหาหินลี่นะครับผมแล้วก็หาหินเสริมกันแบบหนักหน่วงมากๆดังนั้นอ่ะดันที่ผมเพิ่งแชร์ทีมไปเมื่อกี้มันก็เลยได้ความสำคัญมากๆในผู้เล่นระดับสูงๆนะผมที่เขาแบบชอบมาลงกันชอบมาหา rune แบบบ้าๆกันนะครับผม rune ไอ้พวกนี้มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ละ <laughs> ไปหา rune บ้าๆดีกว่าเงี้ย แต่ rune นี้ผมก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่ว่า พอเราได้ rune มาเนี่ยเราก็ต้องแบบมานั่งรีใช่ไหมดังนั้นผมบอกก่อนเลยว่า rune เนี้ย หายากครับผมหายากมากนะครับผม2เฮ้ยอันนี้สวยจัง ค่านี้สวยมากเลยนะลง1ลง1อุ้ยอันนี้แบบค่ามันกากไปหน่อยวะ ค่ามันสวยนะ ATK มันบึ้มๆอยู่แต่ผมอยากได้ speed กับ crit rate ที่สูงกว่านี้ อยากได้เสริมมาสัก20อ่ะผมอยากได้แบบเสริมมาสัก20เลยแบบ speed เนี่ยสักประมาณถ้าเราเสริมแล้วเราจะได้20อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย15มันไม่พอครับผม ID เนี้ยมันต้องแบบ rune ประมาณหนึ่งแล้วไอ้อย่างเงี้ยเป็น rune แบบ rune ปกติทั่วๆไปที่แบบเราสามารถหาได้ง่ายๆครับผมนี่โอ้โหแม่นยำ27เลยล่ะหนุ่มเยอะเกิน เฮ้ย12แม่นยำมีแม่นยำด้วยอันนี้เราใส่ให้ริวอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องการ speed เยอะ12ไปได้แค่นี้นะครับผมทีเนี้ยมันไม่ใช่ว่ารีง่ายๆทุกคนมันรียากมากเดี๋ยวล็อก rune ไว้ เดี๋ยวเราล็อก rune ไว้เอาไว้เตรียมหลอมนะครับผมประมาณนี้นะฮะเห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราจะได้จากกิจกรรมที่เราทำนะครับผมนี่ก็จะได้พวกไฟพวกนี้มา พยายามทำ quest ให้ครบนะครับผมก็ไม่ได้เก่ง quest ขนาดนั้นหรอกนี่เห็นไหมโทสะไป แล้วก็รับนี่มันก็จะมีให้เลือกประมาณนี้แต่ผมแนะนำว่าให้เราเลือกเป็น stun แล้วก็วิวนะครับเพราะว่าอัตราส่วนมันได้ใช้เยอะนะฮะเอ้ยอย่างเงี้ยสวยเลย สวยเลยสวยเลย มาเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับผม นี่ลำบากครับผมบอกเลยว่าเจอแบบนี้ไปลำบากเหมือนกัน ปื้ม ฟืบฟืบโดนสวนขี้แตกวะเนี่ย เกือบตายครับผม โอเค ตายวะเนาะโอเคยังอยู่ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่หนุ่ม ปื้มนะครับผมเกาะหายปื้ม buff มาเดี๋ยวผมให้ดูในเรื่องของเวลาที่ทำได้ด้วยนะครับผมเนี่ยนี่เห็นไหมมันก็จะประมาณเนี้ยที่มันจะซีมองเท่งนะผมอันนี้ชนะนะครับผมมาแล้วก็อันนี้ก็ชนะนะครับผมเห็นไหมประมาณนี้นะครับผมมันก็จะมี2ตัวนี้ที่ตายครับมันแล้วแต่เคสจริงๆคือบางครั้งเนี่ยเราเจอเกาะแตกแบบหนักหน่วงมากๆเนี่ยเราลบ buff ไม่ทันเราก็ซีมองเท่งได้เหมือนกันนะเพื่อนๆจริงบอกก่อนผมก็เลยบอกว่าทีมนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ 95% นะครับผมมันไม่ได้100นะครับผมมันไม่ได้ 100% นะครับอยู่ที่ประมาณ 95 อย่างเงี้ย ถ้ามันเข้า turn ปั๊บอีฟีดไม่ได้ล้าง buff เนี่ยซีมองเท่งกันเกือบยกตีนะผมจริง ปื๊บนะครับผมเรียบร้อยไปแล้วไปหวันแล้วมันจะเหลือแต่ DK ไฟที่มันสามารถทำแบบนี้ได้ไหม DK ไฟสามารถขย่มตูดได้แบบนี้นะครับผมแต่ก็ใช่ว่า DK ไฟจะสามารถขย่มตูดแบบนี้ได้ตลอดเวลานะผม ปื้มแบบนี้มันชนะก็จริงครับผมอย่างที่พูดไปจังหวะเมื่อกี้ตัวของ e f e e d เนี่ยถ้ามันเข้า turn ไม่ทันนะเราก็ซวยได้เหมือนกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะครับทีมนี้นะครับแต่อยู่ที่ประมาณ 90-95% นะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนอะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผมสำหรับคอนเทนต์แบบนี้นะผมลองดูดันนี้ผมแนะนำเลยว่ามันค่อนข้างดีมากๆนะจ๊ะไปแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ